แจ้งข่าว แจ้งข่าว เด็กแรกเกิดรับเงินเยียวยาเพิ่ม 3,000 บาท พร้อมเงินอุดหนุน 600 บาท ก่อนจะไปรับฟังข่าวสาร ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อีกหนึ่งมาตรการเยียวยาที่รัฐบาลโปรยลงมาให้กับประชาชน เพื่อหวังให้ครอบคลุมประชาชนทุกกลุ่ม ที่ผ่านมามีทั้งโครงการเราไม่ทิ้งกันและเยียวยาเกษตรกรแล้ว ยังมีมาตรการเยียวยากลุ่มเปราะบาง ที่นอกเหนือจากนี้อีก 3 กลุ่มได้แก่ เด็กแรกเกิดผู้สูงอายุและผู้พิการ ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 หรือโรคโควิด -19 เด็กแรกเกิดอายุถึง 6 ปีนั้น เดิมรัฐบาลมีโครงการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเดือนละ 600 บาท ที่ดำเนินการอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่เดือนตุลาคม 2558 โดยผู้ปกครองจะต้องลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์ในโครงการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเดือนละ 600 บาทก่อน แต่สำหรับวันนี้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโคโรนา รัฐบาลได้ออกมาตรการช่วยเหลือมาเพิ่มเติมอีกนั่นคือ มาตรการเยียวยากลุ่มเปราะบาง เพิ่มเติมซึ่งกลุ่มเด็กแรกเกิดถึง 6 ปี ก็อยู่ในกลุ่มที่จะได้รับสิทธิ์ด้วย โดยจะได้รับเงินเดือนละ 1,000 บาท เป็นระยะเวลาทั้งหมด 3 เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม 2563 สำหรับโครงการเยียวยากลุ่มแรกเกิดนี้ คาดว่าจะสามารถจ่ายเงินได้ในเดือนมิถุนายน 63 เป็นต้นไป ทำให้ในเดือนมิถุนายน 63 ที่จะเริ่มจ่ายเงินนั้น จะทำให้ได้รับเงินรวดเดียว 2,000 บาท บวกกับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเดือนละ 600 บาท เท่ากับว่าเดือนมิถุนายนจะได้รับเงินทั้งหมด 2,600 บาท และเดือนกรกฎาคม 2563 จะได้รับเงินเยียวยาอีก 1,000 บาท รวมกับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด 600 บาท เท่ากับว่าเดือนกรกฎาคม จะได้รับเงินทั้งหมด 1,600 บาทนั่นเอง ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ